วันนี้เราจะมาพูดถึงแกรมมาเรื่อง เอ่อ เกี่ยวกับถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่า เอ่อ สักนิดก็ไม่ ไม่แม้แต่จุดๆเลย ไม่มีจุดๆเลยสักอย่าง ไม่มีจุดๆเลยสักคน ในภาษาจีนจะพูดยังไง ถ้าในกรณีที่เราต้องการพูดแบบนี้นะทุกคน เราจะใช้ไวยากรณ์ที่มีโครงสร้างแบบนี้ นี่ฮะ ก็คือเราจะใช้โครงสร้างที่เป็น อี บวกกับลักษณะนาม อี บวกกับลักษณะนาม อ่า บางทีก็นี่ฮะ อี บวกลักษณะนาม บวกคำนามนะฮะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า โต ที่แปลว่าทั้งหมด แล้วก็หรือนะฮะ หรือคำว่าเย่ แล้วก็ตามด้วยคำว่าปู้ หรือเหมย ที่แปลว่าไม่นะฮะ เขาจะใช้โครงสร้างนี้นะฮะ ซึ่งเวลาเราแปลภาษาไทยมันก็จะแปลว่า ไม่แม้แต่จุดๆๆเลยนะฮะ หรือไม่มีจุดๆๆเลยสักอย่างโครงสร้างประโยคแบบนี้ โครงสร้างไวยากรณ์แบบนี้นะฮะ มันมีขึ้นเพื่อแสดงถึงการปฏิเสธทั้งหมด เน้นย้ำว่ามันเป็นการปฏิเสธ คือไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลย แม้แต่นิดเดียว แม้แต่หนึ่งเดียวนะฮะ เราจะใช้โครงสร้างนี้ อ่า เรามาดูตัวอย่างประโยคกันฮะ ตัวอย่างประโยคบอกว่า这几个字我一个都不认识这几个字我一个都不认识ตัวอักษร สองสาม ตัวเนี้ย我一个都不认识เห็นไหมฮะ โครงสร้าง อี มาแล้ว ลักษณะนามคือ เกอ นะฮะ ไอตัวคำนามตัวนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะฮะ ก็เลยใส่เป็นวงเล็บ เราซื้อก็ใส่ในวงเล็บนะฮะ我一个都不认识都ก็คือทั้งหมดใช่ไหม ล้วนก็ได้นะฮะ แปลว่าล้วนก็ได้ ฉันเนี่ย สักตัวล้วนไม่รู้จัก ต่างก็ไม่รู้จัก อย่างเงี้ยฮะ我一个都不认识ประโยคนี้หมายความว่าอะไรก็คือไม่รู้จักเลยสักตัว ตัวอักษรจีนหรือตัวอักษรอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ สองสามตัวเนี้ยไม่รู้จักเลย เป็นการปฏิเสธว่าไม่เลย ไม่เลยสักนิดนะฮะ ตัวอย่างที่สองบอกว่า上午我一点儿我一点水也没喝上午我一点水也没喝นะฮะ ตอนสายๆเนี่ย ฉันสักนิด อ่า 一点水นะฮะ 水一点จริงๆมันเป็นโครงสร้าง อี กับลักษณะนามนะฮะ แล้ว水ก็เป็นคำนามนะฮะ คือว่าน้ำสักนิดนึงเนี่ย也没喝ก็ไม่ได้ดื่มนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็คือหมายความว่าไม่ได้ดื่มเลยตลอดทั้งช่วงสายไม่ได้ดื่มน้ำเลย ตัวอย่างประโยคที่สามนะฮะ这几天我一句汉语也没说这几天我一句汉语也没说สองสามวันมาเนี้ยฉันน่ะสักประโยคนะฮะ句เนี่ยเป็นเป็นลักษณะนามของประโยคของของประโยคนะฮะฮั่นหยู่ภาษาจีนอ่ะฉันภาษาจีนสักประโยคเนี่ยก็ไม่ได้พูด也没说ลักษณะโครงสร้างประโยคนี้คือมันจะเป็นโครงสร้างการปฏิเสธทั้งหมดว่าไม่มีอะไรเลยสักนิดเดียวไม่มีสิ่งใดเลยแม้แต่อย่างเดียวนะฮะก็แปลภาษาไทยว่าสักนิดก็ไม่เนาะจุดๆสักนิดก็ไม่หรือไม่มีจุดๆเลยสักอย่างไม่แม้แต่จุดๆเลยนะฮะเราก็แล้วแล้วแต่ทุกคนว่าจะแปลแบบไหนนะฮะหลักๆก็จะแปลคร่าวๆประมาณนี้ทีนี้เอ่อเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะใช้โตกับหรือเย่อ่าเราจะใช้โตหรือเย่นะฮะในโครงสร้างเนี้ยโตกับเย่มันก็มักไม่มีความแตกต่างกันเท่าไหร่ครับในความหมายบริบทเนี้ยอ่าแล้วก็ใช้ได้แทนกันได้ฮะเวลาแปลก็อาจจะแปลให้มันเข้ากับภาษาไทยว่าเออสักนิดก็ไม่ได้หรือล้วนไม่อะไรแบบนี้ต่างก็ไม่ได้หมดเลยส่วนปู้กับเหมยเนี่ยอย่างที่เราเรียนมาเนาะเหมยเราก็จะใช้ว่ามันยังไม่ได้เนาะเราก็แปลว่าไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นนะหรือไม่มีจริงในในอดีตที่ผ่านมาเป็นการปฏิเสธสิ่งที่มันเกิดขึ้นเอ่อสิ่งที่มันไม่ได้เกิดขึ้นในอดีตนะฮะอาจจะแปลว่าไม่ได้ก็ได้ส่วนปู้ก็คืออาจจะเป็นแบบว่าเอ่อเป็นเหมือนแบบการที่มันไม่เกิดขึ้นโดยปกติหรือแบบอ่ะอย่างเช่นประโยคแรกเนี่ยบอกว่าตัวอักษรเนี่ยฉันสักตัวก็ไม่รู้จักคือปกติอาจจะรู้จักแหละแต่ว่าไอ้คำตัวอักษรเหล่านี้มันไม่รู้จักเลยนะฮะก็คือเป็นเอ่อปู้จะใช้สำหรับอะไรที่มันไม่ไม่เกิดขึ้นแบบโดยปกติแล้วก็หรือไม่เจตนาที่จะหรือเจตนาไม่ทำนะฮะขอโทษหรือเจตนาที่จะไม่ทำอย่างเช่นสมมุติเราลองเปลี่ยนว่าเป็นเอ่อ他一句话都不说他一句话都不说เขาเนี่ยสักประโยคก็ไม่พูดเป็นการเจตนาว่าเออฉันจะไม่พูดสักประโยคอะไรแบบเนี้ยเขาจะไม่พูดสักประโยคนะฮะโอเคจบไวยากรณ์เรื่องนี้นะฮะทุกคน